สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ <laughs> สวัสสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งมกรานะครับ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ขอให้ ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ <laughs> ห่างห่างไกลจากโควิด นะครับ ห่างไกลจากโควิดแปลว่าเราเราห่างแล้วมันไม่มาเข้าใกล้เรานะครับ <laughs> ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ โรคตอนนี้มัน มัน หนาแน่นนะครับ โรคภัยไข้เจ็บมันก็ จะเข้ามาสู่เราง่ายๆให้ให้ระวัง ถ้าเกิดเราระวังได้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะป้องกันตัวเราเองได้นะครับ ก็ยังให้ใส่แมสนะครับ ใส่แมสนะฮะ แล้วก็ไปไหนก็ดูระยะห่างนะครับ social distancing ครับ ครูภาษาอังกฤษนะฮะ social ก็ สังคมนะครับ ไม่ต้องใกล้กันมาก เพราะว่าน้ำลายมันกระเด็นนะครับ กระเด็นโดนกันอาจจะติดกันได้นะครับ เชื้อโรคที่มันจะเข้าจะเข้าทางจมูกทางปากนะครับ ออกทางปาก เข้าทางจมูกทางตานะครับ เพราะฉะนั้น ให้ระวังด้วยนะครับ เป็นด้วยความเป็นห่วงทุกคนครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ปีใหม่ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ ปีใหม่ให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ ดีทั้งเรื่องที่กำลังรออยู่ <laughs> ได้แก่การลง ทะเบียนชุดใหม่ที่ว่าอีกแสนรายนะครับ ที่ว่าอีกแสนเขาจะ เปิดรับการลงทะเบียนอีกแสนรายนะครับ ขอให้ คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมติออกมาสักทีเถอะ <laughs> ว่าทำเมื่อนั้นเมื่อนี้นะครับ พวกพวกเรารอกันอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับ จะได้ ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ด้วยราคาต้นทุนที่ไม่ต้องไป ไปจ่ายแพงนั่นเองนะครับ พวกเราจะได้ไม่ต้องลำบากลำบนในการ อะไรล่ะ ซื้อแพงแล้ว ต้องหลบหลบเลี่ยงๆอีกนะครับ ก็ขอให้ กิจกรรมนี้ มีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เร็วๆเถิดนะครับ <laughs> ทุกคนรออยู่นะครับ ก็ อันนั้นเป็นเรื่องที่เรากำลัง รอกันอยู่นะครับ ผมก็ผมก็ลุ้นให้ทุกคนนะครับ ผมลุ้นให้ทุกคนมีข่าวอะไรขึ้นมา หรือว่าเพื่อนๆเพื่อนๆที่เป็น เป็นสมาชิกของช่องผมที่ทราบข่าวแล้วจะบอกมาในคอมเมนต์ก็เด็ดก็ได้นะครับ มีอะไรใหม่ก็ใส่เข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นการ การให้ข้อมูลผมด้วยแล้วก็เพื่อนเพื่อนๆหลายคนที่กำลังรออยู่ด้วยนะครับนั่นคือเรื่องการลงทะเบียน ชุดใหม่อีกแสนรายนะครับ เอออยากสรุปเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เป็นขึ้นต้นปีใหม่ก็อยากจะสรุปเรื่องราวเมื่อปีที่แล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับปีที่แล้วนี่ เรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องโควิดใช่ไหมครับทั้งปีเลยนะครับก็หนักหนาตลอดนะครับปรากฏปรากฏว่าพอมา ตอนท้ายๆนี่เออดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นปรากฏพรวดโครมมาอีกครับ หงายท้องอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นปลายปีต้นปีเหมือนเดิมเลยครับจำจำเมื่อคราวก่อนได้นะครับ ในพฤศจิกาธันวานะครับคราวนี้มาธันวานะครับปลายปลายปลายปีด้วยเหมือนกันนะครับ คราวที่แล้วนี่มาจากอู่ฮั่นใช่ไหมครับแต่คราวนี้มาตั้งแต่พม่าเข้ามาเลยจำได้ไหมครับอะไร วันจีวันนะฮะจำได้เลยนะ ตั้งแต่วันจีวันที่ไปทำเอ่อ สาวๆที่เชียงรายที่ไปทำงานแล้วเข้ามาในวันจีวันโดยไม่มีการ โดยไม่มีการอะไรไม่มีการ ระวังนะครับเข้ามาก็เจอก็ โดน หนักหนาเลยพอวันจีวันยังไม่ทันซาเลยมาเลยครับ สมุทรสาครโครมเบลเลอร์เลยนะครับ ก็คงเป็นการ ก็โดนอีกนะครับก็ คงเป็นการที่ เข้าเมืองโดยไม่ไม่ถูกกฎหมายแปลว่าหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงเข้ามาโดยไม่ได้มีการกักตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวซึ่งเรากำลังต้องมาเผชิญกันอยู่แล้วก็มีตอนนี้ก็ ระยองใช่ไหมครับระยองชลบุรีนะนี่ ติดกันด้วย การพนันนะครับการพนัน ก็ เรื่อง เรื่องที่ต้องไปในหมู่คนเยอะๆนี่ก็ไม่ต้องไปใกล้ไม่ต้องไปใกล้เขานะครับเราต้องระวังตัวไว้ห่างๆไว้นะครับต้องห่างไว้ ในฐานะที่ผมเป็นครูนะครับแล้วเสร็จแล้วก็มีพวกพวกเราซึ่งเป็น ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้างหรือว่าเป็นนักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษกับผมเนี่ยนะครับ สมาชิกห้องช่องผมจะมีสองสองกลุ่มนะครับ ซึ่งเป็นคนละคนละคนละมุมเลยนะครับเป็นนักเรียนก็ต้องระวังด้วยนะครับเป็นนักเรียนที่ สนใจภาษาอังกฤษหรือกำลังเรียนอยู่ก็ต้องระวังด้วยนะครับหรือเป็น พ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่สนใจเรื่องการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง น่าจะแยกกันชัดมากเลยนะครับ อย่างอย่างไรก็ให้ให้ห่างจากตอนที่มีคนเยอะๆนะครับ คนคนที่ ค้าสลากหรือมีความตั้งใจที่จะค้าสลากนี่เอ่อให้นึกถึงตอนตอนโชว์ให้เขาดูด้วยนะครับไม่ต้องใกล้เขาเยอะนะครับและไม่ต้องให้จับนะครับ ไม่ต้องให้จับก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปให้ถูกสลากนะครับไม่งั้นแล้วเดี๋ยวโอกาสที่จะ แพร่กันมันมันก็จะเยอะขึ้นนะครับนี่ผมให้ คำแนะนำเพิ่มเติมมาในตอนค้านะครับในตอนขายนะครับตอน เปิดให้ดูนะครับไม่ต้องให้เขาจับหยิบก็ได้นะครับมันมันจะได้ไม่ติดนั่นเองนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ผมนั่งนึกอยู่ มันมีโอกาสนะเพราะฉะนั้น วันนี้วันปีใหม่ก็เราจะพูดเตือนเรื่องนี้เหมือนกัน นะครับ นะครับ สรุปเรื่องเมื่อปีที่แล้วเรื่องที่เราลำบากกันก็มีเท่านี้นะครับตอนนี้ปีใหม่ที่ ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมีขึ้นเนี่ยก็คือก็อยากที่จะให้ทุกคนมีมีความสุขได้ได้ทันทีนะครับก็คือการลงทะเบียนค้าซึ่งจะได้ไม่ต้องไป ลำบากลำบนกับการ ขายแพงนะครับซื้อมาแพงแล้วยังขายแพงต่ออีกนะครับอันนั้นก็ต้อง อะไรล่ะต้องระวังตำรวจถูกไหมฮะ ตำรวจนี่ก็ แล้วแต่ที่นะครับตอนแรก ก็มองดูซาซาไปไม่มีที่ไหนจับเรื่องการขายสลากแพงปรากฏว่าเมื่อเมื่อเมื่อตอนวันที่ สามสิบนะฮะสามสิบซึ่งเป็นวันที่สลากออก งวด งวดของวันที่หนึ่งมกราใช่ไหมฮะงวดสุดกลายเป็นงวดสุดท้ายของปีปรากฏว่ามีข่าว ที่ จังหวัดแพร่นะครับสูงเม่นมีการจับคนที่ขายเกินราคานะครับ มียังมีอยู่นะครับแต่ว่าจากที่อื่นไม่มีไม่มีข่าวเรื่องการจับหรือการขายแพงอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีข่าวพวกนี้นะครับแสดงว่า กองสลากเขาก็จะสรุปว่าเออไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการขายแพง <laughs> ไม่มีหวยซึ่งขายเกินแปดสิบ <laughs> ซึ่ง โอกาสในการ จะลงทะเบียนเพิ่มเพื่อเพื่อกดราคาให้ต่ำลงก็จะน้อยลงนะครับตอนนี้ก็ ลองรอการประชุม คณะกรรมการ สลากกินแบ่งรัฐบาลอีกชุดหนึ่งอีกอีกครั้งครั้งหน้าลองดูนะครับเผื่อ โชคดีขึ้นมาครับพิจารณาเรื่องนี้เราจะได้มีการลงทะเบียนกันนะครับเตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้นี่หลายคนไม่ไม่ทราบผมพูดว่าเตรียมตัวเตรียมตัวนี่ ก็คือไม่ได้ เตรียมตัวยังไงอะไรนะบางคนถามขึ้นมาก็ไม่ได้แต่ คงเป็นถ้าเราคนที่ ติดตามผมเพิ่งเพิ่งติดตามผมแล้วไม่ได้ดูคลิปเก่าๆเรื่องการเตรียมตัวนะครับก็เตรียมเอกสารเตรียม เตรียมมือถือนะครับเตรียม สมุดของธนาคารกรุงไทยนะครับอย่าลืมนะครับ แล้วก็เตรียมเรื่องเงินเรื่องทองแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องเตรียมนะครับ ขอให้มี สมุดของธนาคารกรุงไทยไว้ก่อนนะครับ ไปฝากไว้สักสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยก็ยังดีนะครับเราจะได้มีและพร้อมที่จะได้ใช้ในการลงทะเบียนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนซื้อเนี่ยต้องมีเงิน สามหมื่นห้าพันสองร้อยสิบ บาทนะครับในวันก่อน วันก่อนซื้อจึงจะสามารถซื้อ ซื้อออนไลน์ได้นะครับซื้อออนไลน์อาจจะไปซื้อที่ตู้ก็ได้ไปนั่งไปนอนเฝ้าตู้ สักตีสี่เป็นต้นมานะครับคงได้นะครับแล้วก็ ไม่งั้นก็มาใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมือถือแรงๆก็ได้นะครับนั่นคือ การเตรียมตัวเพื่อ ค้าสลากนะครับมองมองไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อได้แล้วเราจะไปขายตรงไหนจะทำอย่างไรนะครับ ศึกษาไว้นะครับเรียงยังไงจัดยังไงใช้อุปกรณ์ยังไงนะครับเราถ้าเกิดแล้วเรามีความ มุ่งมั่นที่จะทำแล้วก็เตรียมตัวได้นะครับ ก็รอไว้นะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกหลายคนบ่น รอมานานแล้ว <laughs> บ่นไปก็เท่านั้นแหละครับไม่มีประโยชน์นะครับ นะครับ บ่นไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า ถ้ายังเขายังไม่ได้ทำเรื่องนี้ก็ ก็ก็รอนะครับเรามีหน้าที่รอถูกไหมครับ เนี่ยที่ คอมเมนต์บางบางทีจะมีคนเพื่อนๆกลุ่มที่ค้าสลากก็บ่นว่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเป็นคน อายุเท่าผมนะครับถ้าเกิด บ่นบ่อย <laughs> ก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะครับวันนี้มีข่าว จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับลองมาดูเป็นความรู้ไว้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่า ในการซื้อในการพิมพ์สลากเนี่ยเขาจะพิมพ์เป็นชุดนะครับแสดงว่าชุดนึงเนี่ย ชุดสุดท้ายเนี่ยซึ่งเป็นหมื่นเล่มเนี่ยนะครับตามธรรมดาเนี่ยชุดมันจะครบหมื่นเล่มถูกไหมครับ ตามความเข้าใจของผมเนี่ย เขาจะ เขาจะเอาเศษที่เหลือหมื่นเอ่อของหมื่นเล่มแล้วมีคนซื้อไม่หมดเนี่ยไป ไป ขายเป็นหวยไปขายเป็นหวยซื้อในวันที่สี่และวันที่สิบเก้านะครับ แล้วก็เอา แล้วก็ มีมีคนซื้อแล้วเสร็จแล้วก็เอาไป ไปอีกสามวันไปรับเลยนะครับแล้วก็ขาย ขายเพื่องวดนั้นเลยนะครับ พอพอนึกทันนะครับถ้าเกิดตามผมมาตลอดคงทันนะครับ หวยซื้อก็คือหวยที่มีมีการสั่งสั่งจองสั่งซื้อทางทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยในวันที่สี่และวันที่สิบเก้านะครับสี่และสิบเก้า แล้วรับถ้าได้ก็รับอีกสามวันต่อมาที่ไปรษณีย์นะครับที่ไปรษณีย์แล้วก็ขายได้เลยพอได้ขายเลยก็ออกในงวดต่อมาเลยนะครับอย่างเช่นไปรับวันที่สี่ก็งวดวันที่สิบหกแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าวันที่ เอ่อ เป็นหวยซื้อของวันที่สิบเก้านะครับอีกสามวันไปรับปุ๊บก็ก็คือ ของวันที่หนึ่งเดือนถัดมาแน่นอนนะครับดังนั้นผมมีความคิดว่า มันคงไม่มีเหลือ เมื่อมีประกาศอย่างนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมองดูนะครับเมื่อมีประกาศนี้เพิ่มขึ้นมาหมายความว่ายังไงครับเขาบอกประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องการบริหารจัดการสลากที่ มีคำสั่งซื้อ เอ่อมี ที่มีคำสั่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในชุดสุดท้ายชุดสุดท้ายไม่ครบหมื่นเล่มแสดงว่าชุดสุดท้ายชุดแต่ละชุดเนี่ยจะอยู่ที่หมื่นเล่ม นะจะอยู่ที่หมื่นเล่มหมายความว่ายกยกตัวอย่างเช่นการพิมพ์ออกมามัน มันต้องพิมพ์ออกมาทั้งหมดนะฮะมัน อยู่ที่หมื่นเล่มนะครับ จะเอามาเป็นเศษอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่ปรากฏว่ามีคน ซื้อเป็นหวยซื้อไม่ถึง มันก็จะเหลือเหลือทิ้งเหลือที่ไม่มีคนซื้อถูกไหมฮะเหลือไม่มีคนซื้อเนี่ยในชุดนี้ เขาบอกว่า เขาจะทำอย่างไรนะครับมาดูว่าในชุดสุดท้ายที่มีคนสั่งสั่งซื้อไม่ครบหมื่นเล่มเนี่ยเขาจะทำอย่างไรนะครับไม่ไม่ครบหมื่นเล่มประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งเรื่องการบริหารนะครับในชุดสุดท้ายที่มีครบหมื่นเล่มนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเนี่ยเขาบอกว่า ด้วยสำนักงานสลากกินแบ่งได้ดำเนินการโครงการซื้อจองล่วงหน้านะครับในงวดสิบหกตุลาเป็นต้นมาเพื่อ ให้การบริหารสลากเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับอาศัยอันนี้อันนี้นะครับไม่ต้องพูดนะไม่ต้องอ่านให้เยอะนะครับ จึงกำหนดแนวทางบริหารสลากนะครับ ก็บอกว่า จึง จึงกำหนดแนวทางบริหาร จัดการสลากที่มีคำสั่ง ซื้อนะครับในชุดสุดท้ายไม่ครบดังนี้นะครับสลากที่มีคำสั่งซื้อชุดสุดท้ายไม่ครบหมื่นเล่มสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะไม่ดำเนินการจัดจัดพิมพ์ นะครับจะคืนเงินให้นะครับแสดงว่าชุดสุดท้ายถ้าไม่ครบเนี่ยเขาจะไม่พิมพ์นะครับถ้าไม่ครบหมื่นปุ๊บก็คือจะไม่พิมพ์และจะคืนเงินให้นะครับจะคืนเงินให้ เงินที่คืนให้ก็คือคืนเข้าที่ คืนคืนเข้าที่ ธนาคารกรุงไทยที่เรา สมุดของเราเป็นสมุดของเราเลยนะครับเป็นสมุดของเราของผมก็เคยได้รับคืนครั้งนึงจำได้ไหมที่มีไม่ออกนะเมื่อตอนประมาณ ต้น ต้นต้นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะจำได้ไหมฮะที่มันหยุดไปตั้งหลายหลายงวดนะครับอันนั้นพอพอไม่พอไม่มีการออกผลสลากปุ๊บ เขาก็คืนเงินมาให้เลยครับคืนเงินมาให้เลย คืนเงินแม้กระทั่ง อีกสิบบาทซึ่งเป็นค่าบริการของธนาคารกรุงไทยเขาก็คืนมานะครับเขาไม่ได้คืนแค่ สามหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับสิบบาทเขาก็คืนนะครับก็คืนมาเป็นสองจำนวนนะครับก็คือ จากกองสลากก็คืนมาให้ สามหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับแล้วก็ค่าค่าจัดการของธนาคารกรุงไทยเขาก็คืนมา ใจดีจังเลยนะครับ ทำงานไปกลับสองเด้งแต่ไม่ได้อะไรเลย นะครับก็บอกว่าจะคืนเงินให้ แก่ผู้ทำรายการซื้อสลากนะครับที่ได้ มีการจำหน่ายสลากในระบบซื้อสลาก น่าซื้อนะนะก็คือหวยซื้อนั่นเองนะครับ ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ลงทะเบียนไว้นะครับตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็คืองวด สิบเจ็ด มกราคมเนี่ยตามธรรมดาออก สิบหก ใช่ไหมครับวันครูไงล่ะครับ หวยวันครูในส่วนใหญ่ออก หนึ่งหก นะครับ ผมเป็นครูผมผมเห็นทุกปีเลยแต่ก่อนนะครับพอ พอไม่ออกวันที่ สิบหก ปุ๊บ หวยวันครูก็จะไม่ค่อยออก หนึ่งหก แต่ไม่รู้ปีนี้ออกไหมนะ หนึ่งหก นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะ คนที่ซื้อหวยซื้อก็มีโอกาสที่จะได้ได้รับเงินคืนในบางครั้งนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเขา ถ้าไม่ครบหมื่นเล่มเขาก็จะคืนเงินมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อหวยซื้อซึ่งซึ่งซื้อยากยากมากๆ ยากยากยากนะครับยากเสียงเสียงสูงเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ครบหมื่นเขาคงบางทีอาจจะมีโอกาสคืนเงินขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ ซื้อเนี่ย หวยจองดีกว่านะหวยจองก็ต้องซื้อข้ามเดือนนะครับ ซื้อข้ามไปอีกงวดหนึ่งนะครับ หวยซื้อก็ ต้องแย่งชิงกันเยอะก็ผมมองดูว่าเป็นเป็นเศษจากการพิมพ์เป็นชุดๆใหญ่ๆนะครับซึ่ง ซึ่งกลายเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้ก็ มาบอกให้พวกเราทราบว่าตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคมถ้าเกิดใคร จ้องหวย หวยซื้อไว้ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้นะครับแต่แต่ถ้าบนความไม่ได้ก็จะได้รับเงินคืนนะครับได้รับเงินคืนเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลมันไปนะครับ ก็ ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องไป วิธีเดิมที่ใช้อยู่นะครับ ใครได้มาจากแหล่งไหนไปซื้อที่ไหนมาผมต้องไปซื้อที่นั่นแพงแพงหน่อยขยันเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นะครับก็ มันมีวิธีอื่นแล้วนี่ครับนะครับ ก็จำเป็นก็ต้องยอม นะครับ ก็ ปีใหม่นะครับปีใหม่ นี่มาแล้วนะเห็นไหมเนี่ย หลายคนบอกว่ารอจนเบื่อแล้วนนทบุรีใครรู้ นนทบุรีเขาจะมีการลงลงเมื่อไหร่บอกด้วยนะครับการลง ตามจังหวัดต่างๆเนี่ย ไม่ใช่ลงเพื่อได้เลยนะครับเป็นการลงทดแทนคน คนที่ไม่ครบนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีบางที่มาลงทะเบียน ลงไว้ร้อยหนึ่งไม่ใช่ว่าจะได้นะฮะขาดไปกี่คน เกินถูกตัดโควต้าไปกี่คนเขาก็ จะเอากลุ่มนี้เข้าไปค่อยๆใส่แทนนะครับ เท่าที่ดูข่าวมานะครับก็เท่านั้นเองไม่ใช่ว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าก็เป็นการสร้างโอกาสนะครับ ก็ ถ้าเกิดเขาเปิดก็ไปนะครับอย่าลืม ต้องเตรียมทุกอย่างอย่างที่พูดเหมือนกันนะครับ นะในนี้ก็ มีการคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าผมก็ตอบไปทุกคนนะครับบางคนก็ได้ให้ความรู้นะครับมีการช่วยกันบอก ความรู้อธิบายเพื่อนฝูงด้วยถือว่าเป็นพวกเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นผู้สนใจเกี่ยวกับการ ค้าสลากกินแบ่งด้วยกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบ่งปันความรู้กัน ผมมีความรู้อะไรผมก็มาแบ่งปันนะครับ บางอย่างผมตอบไม่ได้ผมก็ไปหามานะครับก็บอกให้ทราบว่าเป็นยังไงนะครับแต่ไม่ได้ ไม่ได้สนับสนุนให้ให้ซื้อเพื่อ เพื่อถูกรางวัลนะผม ผมที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ทำเพื่อให้ให้ไปซื้อสลากนะ ผมทำเพื่อให้ เพื่อให้เป็นผู้ค้านะครับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอาชีพเสริมอาชีพหนึ่งนะครับ ต้องเข้าใจเพราะว่าเอ่อกลุ่ม กลุ่มที่อยู่ในช่องผมจะมีสองกลุ่มนะฮะจะเป็นผู้ค้ากับ เป็นนักเรียนซึ่งห้ามห้ามห้ามขาย คนค้านี่ห้ามขายให้นักเรียนนะครับมีกฎหมายอยู่นะครับห้ามขายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้นักเรียนนะครับเพราะว่า จะ ผิดกฎหมายนะครับผิดผิดกฎหมาย ถ้าที่ผมอ่านไม่ผิดก็ มีโทษปรับหมื่นหนึ่งนะครับโรงเรียนนี่ห้ามเข้าไปขายนะครับนักเรียนนี่ห้ามขายให้นะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดหรือยี่สิบผมจำไม่ได้นะครับ ห้ามขายนะครับเป็นความรู้เรื่องกฎหมายเหมือนกันนะครับ ก็ เอามา คุยให้ฟังนะครับหลายๆคนเข้ามานะครับว่างๆเข้ามาคอมเมนต์ก็ได้เข้ามาคุยใส่ในนี้บ้างก็ได้นะครับเราจะได้ คุยกันนะครับเราจะได้คุยกันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอ ให้ทุกคนมีความมีมีแต่ความสุขนะครับอยากจะ ให้มีการ อะไรล่ะอยากให้มีการลงทะเบียนเมื่อไหร่ก็ขอให้ได้ลงนะครับ ขอให้มีการลงอย่างเร็วๆ <laughs> ขอให้ทุกคน ได้ทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ขอให้ได้ทุกคนด้วยเมื่อมีการลงนะครับถ้าเกิดผมรู้ข่าวผมก็จะรีบบอก เป็นที่แรกเลยถ้าเกิดเพื่อนๆคนอื่นรู้ข่าวก็รีบมาบอกเลยนะครับรีบมาใส่ไปเลยจะ ลงเมื่อนั้นเมื่อนี้นะครับ จะได้มาช่วย เป็นหูเป็นตาให้กันและกันครั้งหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเจอในปีนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็คือชีวิตต้องเดินต่อครับใครที่ ทำมาหากินยังไง และชอบยังไงก็ขอให้ ได้อย่างที่เราตั้งใจก็แล้วกันนะครับขอให้เป็นผู้ค้าที่ดีนะครับ เป็นผู้ค้าที่ดีนะครับนักเรียนที่อยู่ในช่องของผมก็ขอให้เป็น ขอให้เป็นนักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษเก่งนะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับภาษาอังกฤษนะครับปีนี้ คง ทำให้จบเล่มนะครับคนนักเรียนที่เรียนเรียนภาษาอังกฤษผ่านช่อง YouTube ของผมนะครับ เอ่อ Eyes Open สองกับสามซึ่งเป็นของมห้ามหกนะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้ครบนะครับทำให้ครบ Spark ก็จะมีนะครับหลายคนกำลังรออยู่นะครับที่จะทำให้จบแน่นอนก็คือหนังสือชื่อ Spark หนึ่ง สอง สามนะครับและ Eyes Open หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเป็นงานที่จะทำให้เสร็จเรียบร้อยแม้ว่าจะมีโควิดไม่โควิด <laughs> จะมีผมจะมีคลาสสอนเองหรือไม่มีผมก็จะทำให้มันจบเนื้อเรื่องไปนะครับชวนเพื่อนให้มาดูด้วยนะครับ วันนี้อยากจะให้ ตอนก่อนจบ ก่อนจบการพูดคุยในในคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็อยากจะบอกให้ชวนให้ ชวนให้กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยไม่ได้พูดเรื่อง Subscribe นะครับก็ ทำให้อะไรล่ะสมาชิกในกลุ่มในที่มา Subscribe เอ่อ ลง Subscribe ช่องผมน้อย นะครับยังไม่ยังไม่ถึงล้าน Subscribe สักที <laughs> นะครับก็ Subscribe ไว้บ้างก็ได้นะครับ ไม่เสียเงินเสียทองนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมาบอกนะครับขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยแข็งแรงนะครับนักเรียนก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับขอให้เป็นนักเรียนที่ดีของเป็นนักเรียนที่น่ารักของครูนะครับของ ผู้ปกครองและของ เอ่อ โรงเรียนด้วยนะครับ คนค้าสลากก็ขอให้เป็นผู้ค้าที่ที่ดีนะครับไม่ไม่ขายเกินราคา <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนลงทะเบียนแล้วทำรายการซื้อสลากงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้แก่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สามารถทำรายการได้ตั้งแต่เปิดทำการสาขา และจะปิดระบบในเวลา สิบสองนาฬิกา สำหรับ เอ ที เอ็ม และระบบเน็ตแบงก์ของธนาคารกรุงไทย สามารถทำรายการผ่านคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันทำรายการ ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ โดยผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้ว ไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีก